สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้คุณทักษิณ ก็ดังมากๆเลยดังระเบิดเถิดเทิงไปเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่กลับมาแล้วก็จัดงานวันเกิดอายุครบ 75 ปี คนที่ไม่ใกล้ชิดคนที่อยู่วงนอกไม่มีสิทธิ์ที่เข้าไปย่างกายในบ้านจันทร์ส่องหล้านะครับบ้านจันทร์ส่องหล้ากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งในรอบ 10 ปี ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากๆเลย คุณทักษิณชินวัตรเป็นผู้ชนะครับ หลังจากต่อสู้มาอีกยาวนานแต่ก็มีสงครามครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะโค่นคุณทักษิณลงหรือเปล่า คนที่ใกล้ชิดคุณทักษิณ แล้วก็ไปเป็นฝ่ายตรงข้ามไปเป็นศัตรูมีหลายคนด้วยกันนะ เริ่มแรก ก็พลตรีจำลองศรีเมือง ผู้ที่ชักนำ คุณทักษิณมาเล่นการเมืองครั้งแรก ที่พรรคพลังธรรมโดยมีคนที่สนับสนุนก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ แต่พลตรีจำลองกับคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไม่ได้โจมตีไม่ได้ต่อว่าต่อขานอะไรมากมาย ก็มีบ้างเป็นปะปาย ก็ถือว่าสองคนนี้เป็นคนสนิทชิดเชื้อจริงๆและสองคนนี้ก็คิดว่าคุณทักษิณเนี่ย จะต้องมาช่วยชาติช่วยแผ่นดิน ได้เพราะมองเห็นแวว และมองเห็นอุดมการณ์ หลังจากนั้นก็คุณสนธิลิ้มทองกุลครับ ช่วงแรกๆนั้นคุณสนธิ เป็นสื่อมวลชนอาวุโสแล้วก็เชียร์ คุณทักษิณอย่างออกหน้าออกตาเลยทีเดียว แล้วก็ตอนหลังคุณสนธิเนี่ยครับเป็นผู้ที่มีบทบาทมากในการทำให้คุณทักษิณ ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ ในพันธมิตร ในการเป็นแกนนำพันธมิตร หลังจากนั้น คนที่สนิทแล้วก็รู้ความลับและเป็นคนที่ผลักดันอยู่เคียงข้าง คุณทักษิณมาโดยตลอดก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ ก็ ฟังเส้นสุดท้ายได้เส้นสุดท้ายตอนที่คุณจตุพรไปช่วยนายกอบจ.คนหนึ่ง ที่เชียงใหม่แข่งกับนายกอบจ.ที่พรรคเพื่อไทยสนับสนุน ตอนนี้คุณจตุพรก็มาด่าคุณทักษิณรายวันเลยทีเดียว ด่ามานานแล้ว ด่ามาเป็นปีแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็นำเรื่องราว ที่คุณจตุพรรู้มาเล่าเป็นฉาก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  อีก10 ปีก็ยังมีเรื่องเล่าไม่จบไม่สิ้นนะครับผม หลังจากนั้นก็มี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ครับ ซึ่ง ในการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งที่แล้ว ก็แข่งกับ นายกอบจ.ที่พรรคเพื่อไทยสนับสนุน ก็ แพ้กันฉีดเฉียวชนะกันฉีดฉิว พลตำรวจโทคำรณวิทย์เป็นผู้ที่เอารูปถ่ายของคุณทักษิณติดไว้รูปบานใหญ่ติดไว้ที่ห้องทำงาน แล้วก็มีคำว่า มีวันนี้เพราะพี่ให้เพราะคุณทักษิณเป็นรุ่นพี่ของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ไม่กี่รุ่นนะ แล้วก็ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งใหญ่พอๆกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะครับ เป็นรองอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง สุดท้ายท้ายสุดเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็คือสารวัตรเฉลิมอยู่บำรุง สารวัตรเฉลิมก็รู้เรื่องราวของพลตำรวจโททักษิณเยอะมากในสมัยที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นการเมืองในสมัยเป็นนักธุรกิจทำดาวเทียม ตอนนั้นคุณเฉลิมเป็นรัฐมนตรีแล้ว รู้สึกว่าจะดูแลอสมท ด้วย ก็จะมีความลับแล้วเพิ่งออกมาร่ายยาว ยาวเหยียดมาก ถึงคุณทักษิณชินวัตรเป็นการตัดพ้อเป็นคนต่อเป็นคนชื่อยังไม่ดังอยากจะได้ยินเลย แล้วเป็นคนบอกว่า เขาเป็นคนปั้น คนทักษิณจากไม่ได้มีอะไรเลยจนร่ำรวยมหาศาลบุญคุณไม่มีต่อกัน ก็กรณีนั้นไปบีบให้คุณวันอยู่บำรุงออกจากพรรคเพื่อไทย ทำให้สารวัตรเฉลิมโมโหมากๆโมโหถึงการประกาศสงครามเลยทีเดียว นั่นครับเป็นคนใกล้ชิดคนที่สนิทสนมกับคุณทักษิณทั้งสิ้น ที่พิษณุโลกบ้านผมก็มีคนคนหนึ่ง ซึ่งเคารพรักและศรัทธามากเป็นดีเจวิทยุชุมชน เป็นคนบ้านๆเนี่ยนะครับเป็นคนเสื้อแดง ตอนที่คุณทักษิณชินวัตรอยู่นอกประเทศ คนคนนี้แหละครับก็เป็นคนส่งข่าวเป็นคนไล่คุยกับคุณทักษิณ ตลอดเลย ตอนแรกผมไม่เชื่อนะ ไอ้อะไรวะ คุณทักษิณจะมาคบกับ คนแบบนี้เหรอปรากฏคบกันจริงนะครับแล้วก็ดูแลกันมา แต่งงานก็ช่วยเงินกันมา ดูแลกันมาแต่ก็ให้หลักแสนนะ หลักแสน แต่ตอนนี้ไม่รู้ไปผิดใจอะไรกับคุณทักษิณผมก็เห็นไปหาที่ฮ่องกงบ่อยตอนนั้นตอนนี้มาอยู่ประเทศไทยแล้ว ก็ไม่ได้ไปหาเลยคงเข้าพบไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้นะแต่ช่วงนี้ก็ลำบากมากๆเลยทีเดียวดีเจท่านนี้ลำบากมากๆก็ต่อสู้กันไป ผมถึงได้สัจธรรมนะครับว่า เรารู้จักคนระดับคุณทักษิณระดับคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยระดับไม่ใช่มหาเศรษฐีครับเป็นอัครมหาเศรษฐี แต่บางครั้งชีวิตเราก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะ ผมเคยทำงานการเมืองผมใกล้ชิดรัฐมนตรี ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ เพราะเราหาเงินไม่เป็น นักการเมืองรัฐมนตรีเขาไม่ได้เอาเงินมาให้เรานะ เขาไปหาแดกกันเอาเอง ผมเคยเป็นเลขา สมาชิกวุฒิสภา ระดับนายพลพลตำรวจโท ก็ไม่ได้เงินได้ทองอะไรจากท่านก็ไปรับใช้ท่านก็ต้อง ไปหาแดกเอาเอง เราก็หาแดกไม่เป็นด้วยเราก็ไม่รู้กับเรื่องประมูลงานเรื่องหัวประมูลเรื่องไปไถเงินคนนู้นคนนี้เราก็ไม่เป็น เราก็มีแต่แบบว่าเป็นคนสนิทกับคนใหญ่คนโตแต่ก็ไม่มีจะแดก อดมื้อกินมื้อ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยสุดท้าย ผมก็เลยตัดสินใจมาทำยูทูบเบอร์อย่างเดียวไม่สนใจนักการเมือง ไม่สนใจใครทั้งสิ้น ไม่อยากจะรู้จักไม่อยากจะถ่ายรูปด้วย มันเริ่มรู้ ถึงสัจธรรมเลยไง ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรจริงๆไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองนะคนธรรมดาสามัญเนี่ยครับนักธุรกิจ การทำการค้า สื่อมวลชนอะไรพวกนี้นะครับไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรจริงๆ เหมือนกับพวกอินฟูหลายๆพวกสื่อกระแสหลักหลายทั้งหลายด่ากันไปด่ากันมาพอจูบปากกันก็นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันไปเรื่อยเปื่อยไม่เอาจริงเอาจังด่ากันต่อหน้าไมค์บางทีด่ากันสร้างคอนเทนต์ เฮ้ยมึงด่ากูอย่างนี้นะเดี๋ยวกูจะด่ามึงอย่างนี้นะด่าไปด่ามาเว้ยคนแม่งดูเยอะเว้ย โอ้โหคนแม่งดูเยอะเยอะเว้ยแต่ลับหลังก็ไปแดกกาแฟไปแดกไวน์ไปแดกเหล้าด้วยกันคุยกันนุ้งหนิงหัวเราะชอบใจที่หลอกคนดูแม่งได้ มันจะไม่มีอะไรจริงสักเรื่องหนึ่งนะครับมันเป็นมายาทั้งสิ้น ผมก็พยายามจะทำตัวไม่ให้เป็นมายานะ จะพยายามพูดคำไหนคำนั้น นั่นแหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ดูกันต่อไปด้วยว่าอะไรเกิดขึ้นตอนนี้เป็นการประกาศสงคราม ระหว่างคุณเฉลิมอยู่บำรุงกับคุณทักษิณชินวัตรแต่คุณทักษิณไม่ได้ออกมาโต้ตอบอะไรเลย เงียบสนิท มีแต่คุณอุ๊งอิ๊งออกมาแผงฤทธิ์ หลายคนก็ไปต่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งว่า ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ผมเห็นใจคุณอุ๊งอิ๊งนะก็ดีสารวัตรเฉลิมคุณอุ๊งอิ๊งก็ไปง้อมาแล้ว ง้อมาหลายครั้งแล้ว จน ไม่คิดจะง้ออีกแล้วเพราะคงไม่อยากจะไปง้อทุกเดือนไม่อยากไปง้อทุกอาทิตย์ไม่อยากไปง้อทุกวัน แล้วเรื่องราวมันก็ไม่มีอะไรเลยมันก็แค่มีปัญหาที่คุณวันอยู่บำรุงไปปรากฏกายที่บ้าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์เท่านั้นเอง มีเท่านั้นเอง แล้วทำให้โยงกันมาจนถึงพลตำรวจโทคำรณวิทย์มาต่อว่าต่อขานคุณอุ๊งอิ๊งว่าไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่กลายเป็นสงครามอีกสงครามหนึ่ง ภาพของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็เลย ไม่ดีเท่าไหร่นะในสายตาผม เพราะตอนภาพที่ชมคุณทักษิณชมคุณทักษิณ คุณทักษิณคือพี่คือพี่มันก็ดูดีนะเหมือนกับคุณทักษิณ บอกไม่รู้จัก พลตำรวจโทคำนวณวิทย์แต่พลตำรวจโทคำนวณวิทย์บอกผมไม่เคยลืมพี่เลยตอนนั้นแต่ก็มาเล่นงานลูกนะครับ มาพูด เพื่อเอาใจ สารวัตรเฉลิม เพื่อเอาใจคุณวันอยู่บำรุง มันก็เสียเครดิตไปหน่อยหนึ่ง นะพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ เพราะบางครั้งนะครับมีคนสองคนทะเลาะกัน คนสองคนทะเลาะกันนะผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างผมเนี่ย ไปตบ สื่อมวลชนอาวุโสคนหนึ่งที่พิษณุโลก ไปตบ ปรากฏว่าคนในพิษณุโลกคนที่รู้จักผมคุณในแวดวงผมเปิดหัวขอการค้าพวกหาเหวอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็มาคุยกับผม เพราะสื่อมวลชนคนนี้มันเป็นผู้อาวุโสแล้วมันเป็นเด็กในตลาด เด็กในตลาดมันจะรู้จักกันหมดไง ก็มาคุยกับผมบอกว่ามาขอร้องผมมาเคลียร์ว่างั้นเถอะ ว่าให้เลิกแล้วต่อไปอย่าไปตบมันเลย ปรากฏว่าผมกลายเป็นคนผิดที่ผมไปตบไอ้คนนั้น ไอ้คนที่มาเคลียร์ไม่เคยถามเลยว่าเฮ้ยไอ้กิจ มึงไปตบมันทำไมว่ามันทำอะไรไม่มีถามสักคำ ไม่มี ถ้าได้ไอ้เลวระยำนั่นมันระยำมันไปด่าผมมันไปดินทาผมมันไปอะไรผม รับหลังอย่างเสมอเสมอ ผมแค่ ผมเป็นผู้ถูกกระทำผมแค่ตอบโต้ ผมขี้เกียจไปด่ามันขี้เกียจไปนินทามันขี้เกียจไปโจมตีมัน ผมก็แค่ไปตบมันเท่านั้นเอง เป็นการตอบโต้อ้าวผมกลับกลายเป็นคนผิดเว้ย ไอ้เลวระยำนั่นแม่งเป็นคนถูกเว้ยที่โดนผมตบ สังคมมันเป็นอย่างนี้ครับ ทำไมคุณอุ๊งอิ๊งถึง เอาสารวัตรเฉลิมออกจากกลุ่มไลน์ อุ๊งอิ๊งผิดอุ๊งอิ๊งเป็นเด็ก อุ๊งอิ๊งก้าวร้าวอุ๊งอิ๊งไม่เคารพผู้ใหญ่แต่ไม่มีใครพูดเลยว่าทำไมอุ๊งอิ๊งถึงเอาออกจากกลุ่มไลน์ สารวัตรเฉลิมส่งอะไรข้อความอะไรมาบ้างในกลุ่มไลน์ ไม่มีใครถามถึงไม่มีใครพูดถึงครับ และคำว่าเด็กไม่มีนะครับ บุคคลที่บรรลุนิติภาวะนะ ไม่เท่ากันทั้งหมดผมจะบอกให้ ผมจะถามคนที่ว่าอุ๊งอิ๊งเด็กถามหน่อยสิว่าคณะราษฎรน่ะ ที่ยึดอำนาจ ในหลวง รัชกาลที่7น่ะอายุเท่าไหร่วะ อายุแม่ง20กว่า <laughs> ยังไม่ถึง30เลยด้วย ไอ้พวกนี้เด็กไหมวะ ผมถามหน่อยไอ้พวกนี้เด็กไหมวะ ไม่เด็กแล้วนะ ไปดูประธานาธิบดีไปพูดดูผู้นำต่างประเทศ เดี๋ยวนี้แม่งอายุ30กว่าแม่งเป็นนายกเป็นประธานาธิบดีกันแล้วเว้ย ไม่ใช่เด็กนะเว้ย คำว่าเด็กมึงเลิกพูดถึงเหอะ เลิกเหอะเด็กผู้ใหญ่เด็กผู้ใหญ่เลิกเหอะ เอาจริง มันเป็นผู้ใหญ่เพราะมันเกิดก่อนมันเป็นผู้ใหญ่เพราะมันแก่ ใช่ป่ะ ก็ได้แหละครับหนังชีวิตมันก็ต้องดูยาวๆ คนใหญ่คนโตแม่งก็เสียผู้เสียคนก็กันไปเยอะ สรุปแล้วไม่มีใครวิเศษวิโสไม่มีใครเก่งกาจสามารถอะไรทั้งสิ้นหรอกครับมันก็เป็นจังหวะห้วงเวลาเท่านั้นเอง บางครั้งก็ไปถึงเป็นรัฐมนตรีได้ ก็ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีได้แม่งจะเก่งกล้าสามารถ บางครั้งมันก็มีแรงส่งหลายๆอย่าง แล้วบางครั้งมันก็ตกมาตายบางครั้งมันก็ต้องติดคุกติดตารางก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นผมอยากบอกว่าอำนาจนะแม่งมีไว้เพื่อทำความดีมีไว้เพื่อช่วยเหลือคนมีไว้เพื่อช่วยเหลือสังคมมีไว้ทำประโยชน์ให้กับชาติให้กับแผ่นดิน ไม่ใช่มีไว้เอากุยโม้ไม่ใช่มีไว้เป็นเกียรติของวงตระกูลไม่ได้มีไว้เอาไว้ข่มคนผมจะบอกให้ นะครับผม เราก็ต้องมาดูซิว่า คุณทักษิณชินวัตร จะยังอยู่ยั้งยืนยงไปตลอดกาล หรือเปล่า นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ผมเขียนหนังสือ เล่มหนึ่งนะครับคือคาถาตำราพลิกชีวิต เล่มนี้ ก็ตั้งใจเขียนแล้วก็ สำหรับ ผู้ที่สนใจเรื่องสายมูเตลู สนใจเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในนี้มีพิธีกรรมพิธีการต่างๆรวมไว้หมด ราคา290 บาทครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด กองทุนนี้ก็ดูแลหมา ดูแลคน มาเป็นสิบสิบปีมาเป็นพันๆคนพันๆตัวแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วย แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นจะมีน้ำหอมครับ น้ำหอมสายมูเตลู ยี่ห้อมุนตาครับ ราคา590 บาท อุดหนุนกันด้วยครับขอบคุณ ติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้าน เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน